พวกเฮาได้สร้างสถานที่นี่ คำว่าพุทธครุการาม หมายถึงว่าผู้หนักแน่นในความรู้ในความจริงในธรรม การามแปลว่าสถานที่อยู่นั่นแหละ รองรับ สถานที่อยู่รองรับ บุคคลที่มา ฝึกตน ฝึกตน ฝึกคนให้เป็นพระ เห็นว่า ทุกคนได้ร่วมมือร่วมใจกันสร้างสถานที่รองรับบุคคล ที่จะเข้ามาฝึกตน ฝึกคน ให้เป็นพระจากว่า <coughs> เฮาเลยทำตามรอยทางของพระพุทธเจ้าเฮาพระศาสดา เดินตามทางพระศาสดา ทำตามพระศาสดา ได้สร้างพุทธสถานอันเป็นที่สถานรองรับบุคคลทั้งหลายที่มีศรัทธา ได้เข้ามา คือเฮาได้ทำหน้าที่ของเฮา ตามแนวทางของพระศาสดาแล้ว เป็นสถานที่ที่ให้โอกาส กับทุกๆคน ที่เคยผิดพลาด มาในอดีต อดีตชาติก่อนหรืออดีตชาตินี้ก็สร้าง เรียกว่าเป็นสถานที่ที่ให้โอกาส ทุกคน เฮาได้ทำหน้าที่รับใช้ธรรมส่งต่อธรรม ตามรอยทางพระศาสดาแล้วคือการได้ ให้หมู่ บุคคลทั้งหลายได้เข้ามาบวช ได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงตนเองได้เข้ามาฝึกตนเอง <coughs> เรียกว่าเป็นสถานที่ที่ให้โอกาสกับคนทุกๆคนถ้าพุทธศาสนาบ่ให้โอกาสแล้ว ไผสิไปให้โอกาสกัน ก็เลยว่าเฮา สถานที่นี้เป็นสถานที่ที่ฝึกตนฝึกคนให้เป็นพระ เฮาเป็นตัวแทนในการ ให้โอกาสแต่ละคน ให้โอกาสได้เข้ามาบวชได้เข้ามาศึกษาตัวเอง นักบวช เป็นผู้สืบทอดพุทธศาสนาโดยตรงโดยอัตลักษณะของบุคคล โกนผมโกน หนวดโกนเครา ห่มผ้ากาสาวพัสตร์นี่เรียกว่าเป็นอัตลักษณะแห่ง ผู้บำเพ็ญในพุทธศาสนาเฮ็ดแบบนี้ <coughs> เฮาก็ได้ทำหน้าที่บวชให้ทุกคนแล้ว คือให้โอกาสแล้ว อยู่ที่ว่าบุคคลคนนั้นสิให้โอกาสตัวเองบ่ เนี่ยตัวสำคัญมันนั่นน่ะคือตัวเองต้องให้โอกาสตัวเองตัวเองต้องศึกษาตัวเองได้แบบนี้ <coughs> เฮาบ่อาจสามารถเปลี่ยนความคิดของผู้ใดได้เพราะความคิดเป็นของบ่มีรูปร่างตัวตน เป็นของที่อยู่ในของบุคคลคนนั้นคือความยึดมั่นถือมั่นของไผของมัน เฮาได้ทำหน้าที่ส่งต่อสืบทอดหมายถึงให้ทุกคนได้บวช โดยบ่ได้กดดันอิหยังแต่ว่าบุคคลผู้นั้นสิกดดันเจ้าของเขาเองก็เป็นเรื่องความคิดเขา เฮาบ่อาจสามารถเปลี่ยนความคิดไผได้ ให้โอกาสแต่ละคนแต่ละคนเข้ามา <coughs> นี่แหละจังว่าบ่จำเป็นต้องพยายามไปเปลี่ยนความคิดไผ ในความพยายามที่สิเปลี่ยนความคิดของบุคคลผู้อื่นนั่นคือความยึดมั่นถือมั่นของเจ้าของเองเด้อ เพราะความคิดเนี่ย บุคคลผู้นั้นต้องหาวิธีควบคุมตนเอง ให้จื่อคำของพระพุทธเจ้าไว้โลดคำว่าอัคขาตาโรตถาคโตนี่ แม้เราตถาคตก็เป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้น เนี่ย เฮาจะไปเปลี่ยนความคิดเขาเปลี่ยนบ่ได้ดอกบุคคลผู้นั้นต้องศึกษาด้วยตัวเองศึกษานี่คือศึกษาใจเจ้าของเองเนี่ยบ่แม่นศึกษาใจผู้อื่นเด้ แล้วจังว่าเฮาทำหน้าที่ได้สมบูรณ์เต็มที่ตรงที่ว่าให้ทุกคนได้มีโอกาสได้เข้ามาบวช หลายคนผิดพลาด หลายๆอย่างนั่นแหละมาแต่ว่าอยากได้โอกาส สถานที่นี้จึงเป็นสถานที่ให้โอกาส หลวงพ่อให้โอกาสแต่ว่าบุคคลผู้นั้นสิเสียโอกาสในการที่ศึกษาตัวเองบ่แม่นมาศึกษาผู้อื่นเด้อ ศึกษาเจ้าของเด้ <coughs> นั่นแหละตั้งว่าแต่ละคนแต่ละคนนั่นนะที่นี่ความรู้ทั้งหลายที่เฮาได้ยินได้ฟังมา เป็นความรู้จำ เป็นความรู้ที่สรุปแล้ว โดยเหตุผลของเจ้าของเอง ความรู้จากการได้ร่ำเรียนมาได้ยินได้ฟังมา ส่วนมาก มันสิยึดมั่นถือมั่นมาเพราะแห้งแล้ว จากว่าล่ะ ตัดสินยืนยันโดยความคิดเห็นของเจ้าของเป็นใหญ่แล้วจากความพอใจของเจ้าของแล้วจากศีลพตุปาทานคือการได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็นมาแล้วแต่ก็อัตตะวุถุปาทานนี่ ยึดมั่นไว้ในความรู้สึกของตนว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิด เดี๋ยวจึงบอกว่าแต่ละคนแต่ละคนนั่นน่ะ ที่มันมีความเห็นของตนเรียบร้อยแล้วเฮาจึงบอกว่าเฮาบ่สามารถจะไปเปลี่ยนความคิดเห็นของผู้ใดได้บุคคลผู้นั้นต้องเข้าไปถอดไปถอนตัวเองเฮาถอดถอนบ่ได้แต่เฮามีหน้าที่แค่ว่า ได้ทำหน้าที่ หน้าที่หยังหน้าที่ ให้โอกาสทุกๆคนได้เข้ามาบวชเมื่อเข้ามาบวชแล้วบุคคลผู้นั้นน่ะสิศึกษาตัวเองหรือสิศึกษาผู้อื่นเด้อ ถ้าศึกษาตัวเองต้องทำกรรมฐานอันใดอันหนึ่ง อยู่ในตนอย่าเอาความรู้สึกออกจากตน ความรู้สึกหยังความรู้สึกลมเข้าลมออกความรู้สึกอยู่กับอาการปิติอยู่ในจุดเดียวของเจ้าของนั่นแหละ นั่นแหละ ถ้าเวลาใดเฮามีสติและสัมปชัญญะอยู่ในตนเองเวลานั้นภพเกิดบ่ได้ เพราะความคิดมันบ่ไปคิด หาบุคคลผู้นั้นผู้นี้ไปหาจับผิดไปหาจับถูกไปหาเปรียบไปหาเทียบไปหายืนยันไปหาตัดสิน นะ สิ่งสำคัญที่สุดในพุทธศาสนาคือการศึกษาตัวเอง นี่คือความศึกษาสูงสุด การศึกษาอื่นใดก็ตาม สัตถุศาสตร์16อย่าง เป็นวิชาสุดยอดของโลกของจักรวาล พุทธเจ้าถิ่มเพราะว่านั่น เป็นวิชาของโลกวิชาเวียนว่ายตายเกิดวิชาเป็นใหญ่วิชาข่มเหงวิชาเอาชนะ แต่ว่าบ่อาจสามารถชนะใจตนเองได้ สัตถุศาสตร์16พวกเฮาอาจบ่ฮู้จักดอก วิชาหยังแน่ ซึ่งโลกก็ยังบ่ทันได้ค้นพบซ้ำ แม้นักวิทยาศาสตร์ไผก็สร้างบ่ทันได้เข้าถึงสัตถุศาสตร์ตัวนี้ได้ ขนาดนั้น พุทธเจ้าเพิ่นก็ยังถิ่มเนี่ย เลยมาหา ศึกษา พุทธศาสตร์ วิชาแห่ง ผู้รู้ทั้งหลายที่สิออกจากทุกข์ได้ จังว่าแต่ละคนแต่ละคน อย่าไปยืนยัน อย่าไปตัดสิน ผู้นั้นผิดผู้นั้นถูกตัวเองนั่นแหละกำลังยึดมั่นถือมั่น ผู้นั้นผิดตัวเองได้นั่นกำลังผิด กำลังยึดผู้นั้นถูกกับตัวเองได้นั่น เป็นผู้ไปยึดมั่นถือมั่น ฉะนั้นจงมีเวลาอยู่กับตัวเองมากๆหากรรมฐานอันหนึ่งเป็นเครื่องอยู่ เป็นที่อยู่ของใจของเจ้าของเองเป็นที่อยู่ของความรู้สึกนึกคิดของเจ้าของเอง มันบ่ได้ไปอยู่นำผู้อื่นเด้ นิพพานน่ะบ่ได้อยู่นำผู้อื่นอยู่นำเจ้าของ บ่ได้อยู่นำว่าผู้นั้นต้องเฮ็ดแบบนั้นกูจังสิได้ผู้นั้นต้องเว้าแบบนั้นกูจังสิได้ต้องกระทำแบบนั้นกูจังสิได้เด้ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นครูเบิดนั่นแหละ บ่ว่าคนที่เว้าดีหรือคนที่เว้าร้ายนั่นแหละครู นั่นแหละครูของเฮาเอง เว้าดีคือเฮายึดเว้าร้ายคือเฮายึด เนี่ย สังเกตเจ้าของดีๆโลด <coughs> มันบ่ได้ยากเด้ ทั้งเบิดนี่รวมอยู่ในจิตตัวเดียวนั่นแหละลึกซึ้งเด้มโนปุพังมโนธรรมามโนสถามโนมยา ธรรมทั้งหลายเหตุทั้งหลายนี่ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน มีใจตัวเดียวนั่นแหละนี่แหละ สังเกตใจของเจ้าของความคิดของเจ้าของให้ดีเถอะนา คำว่าธรรมนั่นคือทั้งเบิดนั่นแหละ ดีที่เฮาเข้าไปยึดกระทำเลวที่เฮาเข้าไปยึดกระทำเนี่ย นั่นแหละต้องอยู่เหนือธรรมขึ้นไป แต่ว่าวิชานี่คือวิชาสังเกตใจเจ้าของ นอกออกจากหลักจิตแล้วก็บ่เป็นอันว่าได้เห็นละ เห็นหยังเห็นที่สุดของธรรมเลยธรรมะไปอีก เลยความเกิดเลยความดับไปอีก นั่นต้องเฝ้าสังเกตอยู่ในตัวเอง วิธีเพิ่นก็สอนไว้พอแห้งแล้วนะอยู่ที่เฮาสิเฮ็ดนำบ่หรือเฮาสิเก่งกว่าเพิ่นก็บ่รู้ล่ะนะ อานาปานสติสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก สติคือลมเข้าลมออก สัมปชัญญะคือรู้สึกตัวอยู่ในตัวเอง ปัจจุบันคือลมเข้าลมออกปัจจุบันคือหยุดคิดเท่านั้นแหละจึงจะปัจจุบันได้ นอกนั้นอดีตอนาคตเบิด เอาความรู้สึกนึกคิดไปไว้อยู่กับบุคคลสัตว์สิ่งของเป็นไปตามความรู้สึกของที่พอใจ ถ้ามันบ่ถูกใจแล้วมันก็เป็นอันว่าโกรธนั่นแหละเนี่ย ว่าหัดอยู่กับตัวเองกล้า ก็เพราะความคิดกลัวก็เพราะความคิดเด้อ เวลาใดคิดเวลานั้นอดีตกับอนาคตเกิดเวลานั้นภพเกิด เหตุจังใดเฮาสิหยุดคิดได้อย่างแหละ นั่นแหละจนถึงว่า ทุกอย่างที่เฮารู้ทุกอย่างที่เฮาเห็นให้มันเป็นแค่ของที่ถูกรู้ก็พอนะ วิธีมันก็มีอยู่แล้วสร้างกรรมฐานอันนึง ทบทวนทบทวน <coughs> ที่เขาคุยกันว่า เขาบ่เข้าใจ ว่าเดินไปย่างไปตามนั่นที่นี่หรือเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ก็สามารถจับลมหายใจได้ เขาว่าเขาบ่เข้าใจก็บ่เข้าใจแล้วก็บ่ทันได้เฮ็ดเป็น ไปคิดเอามันไปคิดเอาคิดจังใดมันก็บ่ได้เด้ คิดเท่าใดเท่าใดหังฟุ้งซ่านมันเป็นบ้าประสาทไปเลยล่ะ เฮ็ดเอาซะก่อนรู้ลมเข้ารู้ลมออกอาการปีติเกิดระหว่างกลางหน้าผากเมื่ออาการปีติเกิดระหว่างกลางหน้าผากแล้วเฮ็ดตัวนี้มันชินให้มันมั่นคงซะก่อนฐานที่ตั้งของตัวของบ่ได้พุ่นมันไปในอดีตอนาคตไปแล้วมันไปอยากได้ซ้ำเขาล่ะ ไปคาดคะเนเอาล่ะ ฉะนั้นจึงว่า ค่อยๆเฮ็ดไปในตัวเองนั้น จะไปเอาคำที่เขาเจ้าเว้ามานั่นคือประสบการณ์เขาเจ้าเว้าให้ฟังซื่อเด้ เฮ็ดให้กันบ่ได้เด้มีแต่เว้าให้ฟังได้ <coughs> ย่างไปย่างมาก็สามารถรู้ลมกับอุณาโลมได้เด้อปิติที่เกิดขึ้นระหว่างกลางหน้าผากได้ บัดนี้มันชินชำนาญแล้วลมบ่มีก็ตามให้อยู่ในความรู้สึกของเจ้าของเองรู้สึกที่ว่านิ่มๆนวลๆอยู่เทิงหัวนั่นแหละอยู่กลางหน้าผากกลางคิ้วนั่นแหละ เฮ็ดอยู่จังซั่น นี่แหละที่คนบ่เข้าใจว่ามันเป็นไปได้บ่ โอ้เป็นไปบ่ได้แล้วเจ้าของบ่เฮ็ด ถ้าเจ้าของเฮ็ดแล้วก็เป็นไปได้กันตัว นี่แหละเอาแค่พื้นฐานเบื้องต้นนี่ก็รู้เองดอกเฮ็ดเจ้าของให้ มันชำนาญก่อนเถอะนะ นั่นแหละมันถกเถียงกันเพราะว่าหยังความคิดเห็นมันหลายเหตุผลมันหลาย เหตุผลหลายแต่ว่าบ่เข้าถึงความจริงในความรู้สึกของเจ้าของมันเลยมีแต่ความคิด เดี๋ยวนี้ <coughs> มรรคผลนิพพานบ่ได้อยู่นำคนที่ตายไปแล้ว แล้วก็บ่ได้อยู่นำคนที่ยังบ่ทันเกิด นะอยู่ในปัจจุบัน ปัจจุบันคือลมเข้าลมออก สติคือลมเข้าลมออกนี่ต่างหากล่ะ มันนั่นสิเห็นเองดอก นั่นแหละ <coughs> อย่าไปบังคับหมักม่วงให้มันสุก ทางคนบ่ทันได้ปลูกต้นหมักม่วงซ้ำมีแต่คิดเอาเนาะ อย่าไปบังคับหมักฮุงมันสุกมันเละมันเน่า ไปปิดบักฮุงดิบมาบ่มใส่แก๊สบ่ เน่าเลยล่ะ ทุกอย่างมันก็มีเวลาของมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปตัว มาฮอดจากใดนิพพานโลด อันนั้นมันเป็นความอยากบ่แม่น <coughs> วางไว้ซะก่อนตัวนะแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปคอยอยู่กับตัวเองนั่นแหละอย่าไปอยู่กับผู้อื่นเด้ อยู่กับผู้อื่นอยู่เท่าใดเท่าใดก็สร้างภพสร้างชาติขึ้นมาเท่านั้นแหละ อารมณ์ความรู้สึกได้ตัวภพเด้อ ฟังให้มันเข้าใจ อารมณ์ความรู้สึกที่พอใจและไม่พอใจภพปึ๊ด พอใจก็คือภพบ่พอใจก็คือภพ ต่างตรงที่ว่าถ้าพอใจในทางธรรม ไปภพดีแน่สุคติภพ พอใจ ในทางโลก อบายภพโมโหเลยก็หังนรกเลยแล้วก็อบายภพคือเก่านั่นแหละ เพิ่นจึงให้เฮาควบคุมเฮาเองเฮาบ่ได้ไปควบคุมไผเด้ พระพุทธเจ้าก็ได้แต่เป็นเพียงบอกทางเฮาก็เดินตามทางของพระพุทธเจ้าแล้วเฮาก็เอาทางนั้นมาบอกคือกันนั่นแหละส่วนการสิ ปล่อยวางหรือปล่อยวางเป็นเรื่องของไผของมันนะความคิดไผความคิดมันตั้งแต่ตัวเองยังบ่ฮู้ความคิดตัวเองอยู่สิไปฮู้ความคิดผู้อื่นได้จังใดเนาะ เอาพอ